สวัสดีครับ ก็ผมอาจารย์หนุ่มสุรพรหมใจล่านะครับ วันนี้จะมานะครับจับไพ่นะตอบคำถามท่านที่มีคำถามเข้ามาว่า เรื่องต่างๆที่เราอยากรู้เนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ วันนี้จะจับในเรื่องของการงานนะฮะว่า สำหรับ ใครที่มีคำถามในเรื่องของการงานนะครับ ก็เตรียมเอาไว้เลยนะฮะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีพีระมิดนะฮะ ยิปซีพีระมิดคืออะไรนะครับยิปซีพีระมิดก็คือ ผมจะจับมาไพ่ผมจะจับไพ่มาสามกอง กองละห้าใบนะครับ นะฮะ โดยการที่ผมนะครับ สับไพ่แล้วนะฮะ แล้วก็ เลือกไพ่ขึ้นมานะครับ ห้าใบนะครับก็ เลือกเลยแล้วกันนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ และใบที่ห้า นะครับ นี่คือกองที่หนึ่ง นะครับ ไว้ตรงนี้ นะฮะกองที่หนึ่งไว้อยู่ตรงนู้นนะฮะตรงนี้เลย แล้วก็ใบที่ หนึ่ง ใบที่สอง จับสดๆอย่างเงี้ยแหละครับคุณผู้ฟังฮะ ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้านะครับ กิจการของคุณนะครับในช่วง สามเดือนนี้จะประสบความสำเร็จหรือว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะนะฮะ มาดูกัน นะฮะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ และใบที่ห้า นี่คือกองที่สามนะครับ นะครับ นิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวขออนุญาตจับ จัดกล้องนิดหนึ่งนะครับ โอเค คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ มันเหมือนกับผมไลฟ์สดเลยเนาะนะฮะคือ เราจะทำแบบนี้เลยก็คือไม่มีการตัดต่อนะครับ เพื่อคุณจะได้ รวมจิตขึ้นมานะครับให้เลือกไพ่หนึ่งในสามกองนี้ ท่านใดที่ได้เลือกไพ่ กองไหนหรือเลือกได้กองไหนนะครับ ก็ตั้งคำถามมานะครับ คำถามก็คือกิจการของคุณที่คุณทำอยู่เนี่ย นะครับหรือกิจการที่กำลังคิดจะทำอยู่เนี่ยกิจการจะประสบความสำเร็จไหม นะครับ อ่านะครับ นี่คือ กองที่ อันนี้คือกองที่ สามนะครับ เอาละครับ ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับตั้งจิตอธิษฐานมา ลองดูว่า คุณเลือกกองไหนหนึ่ง สอง หรือสาม นะครับ เลือกแล้วนะครับ นึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด ทำสมาธิให้แน่วแน่ครับดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล จะจะมอบอะไรให้กับคุณจะตอบอะไรกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานในช่วง สามเดือนนี้ นะครับ โอเค อ่ะเราจะมาดูกองที่หนึ่งกันก่อน นะครับกองที่หนึ่ง นะฮะ สอง สาม การเรียงไพ่ของผมจะเป็นเรียงแบบพีระมิดนะฮะสี่ ห้าโอเค กองที่หนึ่งครับใครเลือกกองนี้นะครับ มาดูกันไพ่ใบแรก King of Cup ว้าวนะครับ เป็นไพ่ใบที่ยอดเยี่ยมมากเลยกับไพ่ชุดนี้ นะครับเป็นไพ่ King of Cup ถือว่า ในช่วงนี้กิจการที่คุณเริ่มทำเนี่ย นะครับ ก็มีคน ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับ เริ่มต้นได้ดีนะฮะ นะถือว่ามาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ นะ นะ ได้ Queen อ่าได้ Ace of Cup ด้วยนะฮะโอ้ได้ไพ่ความรักหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่ากิจการนี้นะครับ มีเขาเรียกว่ามีแนวโน้มที่ดีแล้วก็สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่นะครับ อ่ะมาดูยอดพีระมิดบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับยอดพีระมิดได้ไพ่สิบดาบเพราะฉะนั้นแต่ว่านะครับ อ่า งานดีนะครับงานดีเพียงแต่ว่าในช่วงนี้อ่าแปดดาบขอโทษทีนะฮะ แต่ว่าตัวคุณเองต้องระมัดระวังเรื่องของ อ่าพันธสัญญาหรือการทำสัญญา นะครับเริ่มต้นดีครับมีผู้ใหญ่สนับสนุนการดำเนินงานก็ไปได้ด้วยดีครับแต่ว่าเรื่องเอกสารต้องระมัดระวัง นะครับเรื่องเอกสารต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการ อ่าในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องมีความโปร่งใสในเรื่องของการเงินนะครับ ต้องมีความโปร่งใสในเรื่องของการเงินและก็นะครับการที่คุณจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ passion หรือว่า อ่า สร้างความเข้าใจในในในกลุ่มที่ เราทำงานด้วยกันหรือว่าพนักงานของเรานะครับ อ่านะฮะ โอเคนะครับ ก็จะทำให้กิจการของคุณนั้นประสบความสำเร็จนะครับซึ่งนะครับก็ ชุดนี้นะครับ จากไพ่ใบนี้ นะฮะ จากไพ่ใบนี้สองใบนี้ Queen อ่า King of Cup กับสามเหรียญนะครับ อ่าต้องบอกว่าผู้สนับสนุนดีนะครับงานเริ่มไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการเงินกิจการต่างๆนะครับ อ่าเงินทุน ที่คุณกำลังคาดหวังเอาไว้ที่จะมาช่วยเรื่องงานต้องบอกว่าดีมากๆเลยแต่ การดำเนินงานจะต้องเต็มไปด้วยความระมัดระวังนะครับเต็มไปด้วยความระมัดระวังอย่าคิดเยอะ นะครับ ต้องปรึกษาให้ดีๆนะฮะ ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ ความอดทนนะครับ เขาเรียกว่าอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะครับ จะดีมากนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ควรจะ มีการปรึกษานะครับ กันซะก่อนนะฮะในการที่จะต้องเริ่มต้นทำอะไรเพราะว่ามันได้ไพ่พันธสัญญานะครับแต่สุดท้ายคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับนี่คือกิจการของคนที่เลือกกองที่หนึ่ง กิจการงานของคนที่เลือกกองที่สองครับ โอเคครับ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าโอเค เป็นไพ่พีระมิดนะครับ อ่านะครับ เริ่มต้นก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ กิจการที่เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนนะครับหรือที่มีหุ้นส่วนต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะอาจจะมีการขัดแย้งการหักหลังหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ อ่า คุณควรจะนะครับ อ่าคุณควรที่จะมองข้าม อ่าอะไรที่เป็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าเอามาใส่เป็นอารมณ์แต่ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังการดำเนินงานอย่างทุกทุกฝีก้าวนะครับในส่วนตรงนี้เนาะนะครับ ที่สำคัญครับนะหกถ้วยนะ นะครับบางครั้งบางทีตัวคุณเองจะต้อง มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับมีความผู้ใหญ่มีความเมตตา บ้างนะครับ อ่าอย่าเอาแต่อารมณ์แต่ควรจะเขาเรียกว่าเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ งั้นกิจการงานนี้ไปได้แน่นอนนะครับแต่เพียงแต่ว่า นะครับ การใช้จ่ายเรื่องของการเงินหรือการวางเอกสารเรื่องการวางบิลในเรื่องของการเงินนั้น ต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าได้ไพ่ King of อ่า Queen of Wands นะครับเพราะนั้นแล้ว อ่าเริ่มต้นอาจจะไม่ดีนักนะครับเริ่มต้นอาจจะไม่ดีนัก แต่ ถ้าคุณเซตความเข้าใจ อ่า ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ เซตในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะการมองถึงเป้าหมายนะครับ แล้วก็ความตั้งใจที่ดีนะฮะมีความเมตตาที่สำคัญที่สุดตัวคุณเองจะต้องเป็นผู้ใหญ่มากพอกว่านี้นะครับ ถึงจะทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของดูแลเรื่องของรายจ่ายแล้วก็งบประมาณด้วยนะครับ ถึงจะดีครับ นี่คือกิจการของคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ โอเค มาถึงกองที่สามครับใครเลือกไพ่กองนี้นะครับ ใครเลือกไพ่กองนี้ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับ โอเคครับ โอเค อ่ะ นะครับ ต้องบอกว่า คุณเป็นคนที่มองการไกลนะครับ อ่าไพ่กองนี้บ่งบอกถึงความการมองการไกลนะครับแต่บางครั้งความเชื่อของคุณเนี่ยมันหมายถึงว่าอ่ามันต้องยากมันต้องลำบากมันต้องเริ่มต้นด้วยด้วยความอดทนพอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่าอาจารย์มองว่า พอไพ่ใบที่สองเนี่ยการดำเนินงานเนี่ยต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่นะครับ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเพราะได้ไพ่ Page of Pentacle นะครับอันนี้คือ Knight of Pentacle นะฮะต้องบอกว่า โอ้กว่าจะเริ่มต้นอะไรแต่ละอย่างเนี่ยคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับแต่พอเป็น Knight พอเป็น Page of Pentacle โอ้มันก็ต้องเริ่มทำมันก็ต้อง jump in นะฮะเริ่มลงไปทำเลยนะครับ แล้วก็ได้อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Age อ่า Page of Cup นะฮะ Page of Cup ถือว่า งานที่เริ่มทำหรือกิจการหรือบริวารหรืออ่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณโดยเฉพาะนะครับลูกน้องเพื่อนร่วมงานนะครับดีมากๆเลยนะครับ แต่ตัวคุณเองเนี่ยนะช่วงนี้นะครับ อยากจะบอกว่าควรมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับอย่าฟังคนอื่นมากมายนัก นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้องเชื่อตัวเองไว้บ้างไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็ปรึกษาเขาซะหมดนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อ่า เพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวคุณเองก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะก็จะติดกับหรือทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะนั้นแล้ว อ่ะมาสองใบนี้รวมกันก็คือ นะครับ บางทีคุณคิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะครับเลยทำให้ไม่กล้าลงมือทำแต่ถ้าคุณเริ่มทำนะครับ พอคุณเริ่มทำนะ พอคุณลงมือทำแล้วเขาบอกว่า อ่ามิตรบริวารจะให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จไปได้ นะครับเพราะฉะนั้น คุณควรที่จะนะครับอย่าคิดเยอะครับลงมือทำทันทีนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จครับนี่ก็คืออ่า ไพ่สามกองนะครับอ่าแล้วก็ ใครที่เลือกกองไหนนะครับคุณควรจะตัดสินใจได้แล้วว่างานของคุณนั้นนะครับควรจะต้องวางแผนเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับอ่าแล้วก็ติดตามใหม่คลิปหน้าจากผมอาจารย์หนุ่มสนใจดูดวงอย่างละเอียดติดต่อผมทาง อ่าหน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับ อันนี้ทายเฉพาะในเรื่องของ อ่าความอ่าอะไรเขาเรียกอะไรนะ กิจการงานที่คุณ จะเจอภายในสามเดือนว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ ก็ ก็ ท่านใดที่เลือกเอาอ่ากองไหนเอาไว้ก็ คงจะได้คำตอบไปแล้วนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากคำถามถามคำถาม อะไรนะครับ ก็ติดตามคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านครับไปแล้วครับสวัสดีครับ